เห็นเขาบอกว่าเรื่อง sixth sense นะแบบชี้เป็นชี้ตาย
ชี้เป็นชี้ตายคือเคยชี้เป็นชี้ตายแต่ว่าไม่รู้ตัวว่าชี้เป็นชี้ตายเพราะว่าเหมือนโดนเข้าจังหวะนั้นทักเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาเป็นลีดคณะด้วยกันแล้วก็สนิทกันเลยสนิทกันแต่ไปเจอกันบนรถไฟฟ้าแล้วก็อยู่ดีๆเพื่อนที่กลับบ้านกับเราเนี่ยประมาณ 7-8 คนน่ะบอกว่าเฮ้ยมึงทำไมมึงไม่ทักคนนี้แต่เรารู้วันรุ่งขึ้นแล้วนะวันนั้นน่ะผ่านไปโดยปกตินึกออกไหมเรากลับบ้านกลับตามปกติกลับรถไฟฟ้าแยกกันกับเพื่อนนู่นนี่ถึงบ้านตามปกติจนตี 3มีเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยฟังวิทยุกูฟังวิทยุเมื่อกี้แล้วคนนี้ตาย ก็คือเป็นเพื่อนเรานะเพื่อนที่เรารู้จักเนี่ยคนนี้ตายแล้วก็เฮ้ยเฮียเพราะอะไรอ่ะตายเพราะอะไรบอกโดนกระสุนปริศนายิงเข้าที่กลางหลังเราก็แบบเสียใจคือเสียใจแต่มึงโทรมาตี 3ไอ้เฮียกูเสียใจมันก็แบบมันก็ต้องด่าแบบมึงอะไรของมึงวะเนี่ยมันบอกที่กูโทรมาหามึงเนี่ยเพราะว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าเมื่อตอนก่อนตอนเรากลับบ้านตอนเย็นเนี่ยมึงเจอเขา ในความทรงจำเราอะไม่มีเลยเราก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยเราไปเจอตอนไหนวะมันก็บอกว่ามึงอะยืนมองเขากดบัตรแล้วก็ไม่ทักทั้งนั้นที่สนิทกันนะไม่ทักเสร็จปุ๊บทุกคนก็บอกเฮ้ยทำไมมึงไม่ทักวะก็ยืนนิ่งไม่พูดเราก็ยืนนิ่งไม่พูดอะไรจนเสียบบัตรเข้าไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ขึ้นขบวนเดียวกันเพื่อที่จะไปแยกลงสยามเขาก็ขึ้นด้วยเหมือนกันซึ่งเขามองหน้าเราเหมือนพยายามจะทักแต่เราไม่ทักคือเหมือนเรามองเขาอย่างเงี้ยมองนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็พูดขึ้นมาในระหว่างที่อยู่กับเพื่อนประมาณ 7-8 คนว่า ไม่รอดแน่ แต่เชื่อไหมว่าความทรงจำไม่รู้เรื่องเลยความทรงจำนั้นไม่มีในหัวเลยแล้วพอเช้ามาตี 3เนี่ยเพื่อนโทรมาคิดว่ามึงต้องหยอกกูเล่นแน่ๆพอมาถึงมหาลัยทุกคนแม่งแบบไอ้ 7-8 คนที่เคยกลับบ้านด้วยกันอะคือทุกคนแตกแบบแตกคือกันหมดเลยเฮ้ยมึงรู้เปล่าว่ามึงทักเขาอย่างนี้อะไรเงี้ยเลยบอกว่าไม่รู้เรื่องคือกูไม่รู้เรื่องคือกูกลับบ้านตามปกติจำได้ว่ากลับพร้อมพวกมึงแล้วก็ถึงบ้านแค่นั้นไม่มีความทรงจำว่าคนคนนี้เจอกันเลย
และตอนนี้ยังมีเซนส์อะไรกันอยู่ไหม
เนี่ยให้ทักไหม
นี่